ย้อนรอย สสงูเห่าภาคเหนือ ใกล้วันเลือกตั้งเข้ามาทุกทีแล้ว พรรคการเมืองก็เดินสายหาเสียงกันเต็มที่ เข็นนโยบายโดนๆออกมาอย่างดุเดือดเข้มข้น เพื่อให้ประชาชนอย่างเราๆ ได้เลือกคนที่ใช่และพรรคที่ชอบ เพื่อเคลื่อนประเทศต่อไปในอีก สี่ ปีข้างหน้า แต่เอ๊ะเอ๊ะ ทุกคนยังจำกันได้หรือเปล่าว่าช่วงที่ผ่านมา สสบางคนที่เราเลือกเพื่อหวังว่าจะเข้าไปเป็นตัวแทนเสียงของเราในสภา อยู่ๆ ก็ดันย้ายพรรคไปดื้อๆซะอย่างนั้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็ย้ายจากพรรคฝ่ายค้านไปอยู่ฝั่งรัฐบาล สร้างความสับสนและความไม่พอใจให้กับประชาชนที่เลือกเขามาเป็นอย่างมาก เหมือนอกหักใจแหลกกันเลยทีเดียว ถึงขั้นมีสมญานามออกกันมาเลยว่า สสงูเห่า งั้นเราขออาสาย้อนเวลากลับไปดูกันหน่อยดีกว่าว่า สสที่ประชาชนให้สมญานามว่าเป็นงูเห่าในภาคเหนือนั้นน่ะ มีใครกันบ้าง มาที่คนแรก คนเด่นคนดัง สสเขตแปดเชียงใหม่ ศรีนวลบุญลือ สสพรรคอนาคตใหม่
พรรคอนาคตใหม่ขอเสนอชื่อคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยต่อไปขอเสียงรับรองเจ้า
จากการเลือกตั้งซ่อม อยู่อนาคตใหม่อยู่ดีๆ อยู่ๆ ก็ย้ายไปซบอกพรรคภูมิใจไทยซะอย่างนั้น ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
แต่ตอนนี้ถ้าเป็นทางเลือกที่ดี ก็จะไปอยู่พรรคภูมิใจไทย
คนที่สอง สสเขตหนึ่ง จังหวัดแพร่ พรรคอนาคตใหม่ เอกการซื่อทรงธรรม เหมือนกันเลย ย้ายไปซบอกพรรคภูมิใจไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สสเขตสอง แพร่ พรรคอนาคตใหม่ กฤตดนัยสันแก้ว ย้ายไปซบอกภูมิใจไทยเหมือนกันวันเดียวกันเลยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งยังมีสสอีกสามคนได้ทำการเปิดตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยไปเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมลาออกจากพรรคเดิม ได้แก่ สสเขตหนึ่ง จังหวัดเชียงราย เอกภพเพียรพิเศษ พรรคเดิม พรรคก้าวไกล คนที่สอง สสเขตสี่ จังหวัดเชียงราย รังสรรค์วันชัยธนาวงศ์ ย้ายจากพรรคเดิมพรรคเพื่อไทย คนที่สาม สสเขตสี่ จังหวัดพิษณุโลก นิยมช่างพินิจย้ายจากพรรคเดิมพรรคเพื่อไทย บางพื้นที่เรียกได้ว่าย้ายพรรคปุ๊บ ประชาชนสับส่งปั๊บ ปีนี้จะรักใครเลือกใครก็คงต้องขอคิดดีๆหน่อยแล้วล่ะ เพราะนี่ถือเป็นการเลือกอนาคตที่อยากให้เป็น โดยมีปากกาชี้ชะตา อย่าลืมสำหรับใครที่ต้องเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะ เขาเปิดให้ลงทะเบียนแบบออนไลน์ที่เว็บไซต์สำนักทะเบียน บี โอ อาร์ เอ ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่แอปพลิเคชัน Smart Vote และแบบออฟไลน์ต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น โดยเขาเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ไปจนถึง เก้า เมษายนนี้เท่านั้น